รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการถกธรรม ต้องขอขอบพระคุณครับสำหรับในการติดตามของท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยโหคับคั่งมากครับสำหรับใน คอมเมนต์ของมูเตลู106ตอนนี้โหเยอะจริงๆครับผมพยายามที่จะคัดสรรกับในคำถามและเชื่อมั่นครับสำหรับในเรื่องของคำถามในทุกๆคำถามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นเรื่องของมหาภาคและที่สำคัญผมก็จะไม่ลืมในข่าวเรื่องของชาวบ้าน ท่านผู้ชมครับที่ผ่านมาเนี่ยผมมีข้อสงสัยอยู่เยอะมากสำหรับในข้อเป็นวาทกรรมของหลวงพ่อที่พูดว่า เมตตาแบบอวิชชา ฆาตกรรม พระธรรมวินัยโอ้โห ดูยิ่งใหญ่ ตรงนี้เนี่ยผมก็เลยต้องมาซักถามหลวงพ่อว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดได้กล่าว และถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาและในอนาคต ประเทศไทยจะเดินกันยังไง วันนี้ผมอยู่กับหลวงพ่อพระพยอมกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับครับ
เจริญพร สวัสดี
ครับ แม่หลวงพ่อเห็นหลวงพ่อพูดอย่าง สนุกเลยผมก็เลยชอบ สำหรับในส่วนเรื่องของเมตตาอวิชชา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลวงปู่แสงหรือว่าจะเป็นเรื่องไหนๆเนี่ยเรื่องอย่างนี้เนี่ยเหตุการณ์มักที่จะเกิด มากขึ้นมากขึ้นนะหลวงพ่อ
มันมีคนเนี่ยเขาก็แต่งเขาก็คิดเรื่องนี้กันเยอะนะ แต่เมตตาวิชาที่ถนัดเป็นนิทานเห็นจะไม่มีอะไรเกิน
ครับ
ชาวนาอุ้มงูเห่า
อืม
เมตตามันนอนหนาวขดอยู่
ครับ
อยากให้มันได้ไออุ่น
อืม
ก็เอามันมาโอบไป
ครับ
แล้วมันก็กัดตายนี่แหละอวิชชาชัดๆเลย
อืม
เมตตาเขาจริงอ่ะ
ครับ
มันมีหลายคำ เมตตาเขาจนเราชีวิตขาดนี่มันก็มีเยอะนะ
ครับ
ตอนนี้มีที่เขาแต่งเป็นหนังสือแต่มายังชอบอยู่เรื่องหนึ่ง พ่อแม่รังแกฉัน คือพ่อแม่เนี่ยรักลูกเมตตาสงสารไม่อยากให้ลูกลำบาก
ครับ ครับ
ก็เลยทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกสบาย ให้ลูกนอนตื่นสายก็ได้ ให้ลูกแต่ว่าแล้วแต่ไม่ต้องทำอะไรก็เอาแม่ทำเองเพราะแม่เคยลำบากมาก็รู้รสชาติความลำบาก
ครับ ครับ
แต่มันมีคำคำหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้ยินกันก็คือว่า ถ้าเราไม่รู้จักทุกข์เนี่ยเราจะไม่รู้จักสุขเลย
ครับ
เพราะว่าเราทุกข์มาเนี่ย เราถึงจะดูว่าสุขนี่มันโอ้โหมันพลิกคนละทาง
ครับ
ถ้าเราไม่เคยทุกข์เลยนะ มันจะรู้สุขคุณค่าของความสุขยาก มันยากมากๆจะทำให้ลูกไม่รู้จักความทุกข์เสียเลยเนี่ย
ครับ ครับ
และพอเขาเจอทุกข์ปั้ง เขาฆ่าตัวตายเลย
อืม
เพราะเขาไม่เคยมี ภูมิคุ้มกันสร้างสะสมมา
ครับ
เรียกบารมีไม่มีว่างั้นเถอะ ก็ก่อคดีกันไปอะไรไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเมตตาวิชาเนี่ยพ่อแม่ มักจะเกิดกับพ่อแม่ แล้วก็ย่าตายาย
ครับ
รักหลาน เมตตามัน
ครับ
พ่อมันไม่อยู่บางทีพ่อแม่ตายพ่อแม่ของเด็กตาย
ครับ
ตาก็ยายก็รักเป็นวักเป็นเวรเลยล่ะ แม่ เอาใจซะจน มามีครอบครัวหนึ่ง ผลาญหมดเลย
ครับคุณพ่อ
เพราะว่ามีอะไรก็ยกให้มันให้มันให้มัน
ครับ
มันก็ไปกินไปเล่นเที่ยวเล่นการพนัน หมด ให้ไปเท่าไหร่ก็หมด
ครับ
เพราะว่าไม่ติดการพนัน
ครับ
แต่ไม่ใช่เล่นแต่ในประเทศนะ
อ่าฮะ
ไปปอยเป็ดไปอะไรต่ออะไร
โอ้เยอะแยะเลยอืมฮึ
เป็นค่อนข้างจะเป็นญาติกัน
อ่าฮะ ในปัจจุบันจะเจอปัญหานี้เยอะฮะ
ก็ หมดเลยตอนนี้เมตตาตัวเนี้ย
อืม ครับ
เขาต้องใช้เพื่อว่าให้สัมปสัตว์ทั้งหลายเป็นสุข โดยรู้จักทุกข์จริงๆด้วย แล้วก็จะทำให้เขาสะสมภูมิธรรมภูมิอะไรที่มันอดทนได้อดกลั้นได้เมตตาขันติ เมตตาเนี่ย
ครับ
มันของพระโพธิสัตว์เขามีเมตตาสุทธิเมตตาปัญญาขันติ ถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ย ไม่ได้เลย
ครับ
ถ้าไปเมตตาแบบไม่เอาอะอะไรก็ให้เขาอะไรแต่นี้พอเด็กได้ความ
อืม
รักความเมตตาแบบผิดๆเนี่ย
ครับ
เขาก็จะดำเนินชีวิตแบบไม่ต้องสนใจจะเรียนรู้ฝึกฝนอะไรทั้งนั้น ฝึกก็ไม่ได้
ครับ
ฝึกก็หาว่าเด็กเขาเหนื่อยเขาลำบากเขาทุกข์ ไปเมตตาตรงกลัวเขาทุกข์ เลยไม่ได้ใส่ปัญญาให้เขา
ครับ
แต่ถ้า
อืม
เราเนี่ยอย่างที่วัดมาเนี่ย
ครับ
อาจจะมีคนว่านะ
ครับหลวงพ่อ
เอาเด็กแรงมาใช้แรงงานเด็กอะไร แต่เราเนี่ยต้องการให้เด็กเนี่ยเขาเป็นทำอะไรเป็นคิดอะไรเป็นบางคน
ครับ
ตัวติดเดียวทำไมมากล่าวสังฆทาน
อืมเฮ้ย ยอดยอดยอด
แต่เขาได้อ่ะ
ยอด
ฝึกไม่กี่ทีเขาได้อ่ะ
ครับ
แล้วกับเด็กที่ไม่ได้เนี่ยเห็นคนแก่คนเฒ่าที่มานะ
ครับหลวงพ่อ
พอได้ยินเสียงเด็กตัวเล็กๆว่าได้ปลื้มกัน
เออ
เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ใครจะว่าทรมานเด็กแต่มาไม่สนใจอ่ะเพราะเรารู้ว่า
<laughs> ครับ
ถ้าไปเมตตาเขาแล้วให้เขาโง่นี่ มันก็อวิชชาโง่คืออวิชชา
ครับ
รู้ผิด เข้าใจผิด
ครับ
จึงพยายามที่วัดเนี่ยให้เด็กทำงานให้อดทนให้ตื่นแต่เช้า
ครับ
แต่เราก็ต้องมีเมตตาจริงๆเมื่ออย่างกี้เนี่ย ไปดูเขาที่
ครับ
ลงเรียนใครลงเรียนก่อนไป20ใครลงเรียนก่อนเอาทุเรียนภูหนึ่ง ใครลงเรียนก่อนเอาลองกองถุงหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย คือใช้นะแต่ว่าให้กิน
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ให้ทำก่อน
อืม
ถ้าไม่ทำไม่ให้กินอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
ใครจะว่าใจดำมาไม่หิดก็ช่างเถอะ เพราะเราต้องการให้เขามีภูมิคุ้มกัน
ครับ
ไอ้ความขี้เกียจความท้อแท้อ่อนแอเมื่อเจอภัยทั้งหลายเนี่ยเขาจะแก้ไม่ได้
ครับหลวงพ่อ
เพราะนั้นต้องฝึกเขาไว้
ครับ
นั้นใครที่เป็นพ่อแม่แล้วให้ลูกสบายเนี่ยเขาเรียกพ่อแม่รังแกฉัน
อืมครับหลวงพ่อ
รองเท้าก็ถอดให้เสื้อผ้าก็ซักให้
ครับหลวงพ่อ
ต่อไปมันซักไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็น
<laughs> อย่างนี้เนี่ยครับหลวงพ่อครับอย่างเมตตาอย่างอวิชชาอย่างเช่นเอาเป็นว่าเป็นหลวงพ่อหลวงปู่อย่างนี้นะฮะหลวงพ่อนะฮะ ถ้าเป็นลักษณะแบบว่าเมตตาแบบวิชาหมายความว่าเราเมตตากันทุกคนแต่เมตตาแบบผิด
ใช่
อ่าฮะ
มันเป็นเมตตาตัวว่าอวิชชานี่แปลว่ารู้ผิดนะ
ครับ
รู้เรื่องเมตตามาผิด
ครับ
ไม่รู้เรื่องเมตตาว่าทำให้เขาเก่งให้เขาดีน่ะนะคือเมตตาจริงๆ
ครับ
เก่งดีอยู่รอดปลอดภัย
ครับ
ถ้าเขาไม่มีเก่งดีอยู่รอดปลอดภัยเขาก็เสร็จ เพราะนั้นเราช่วยเขาแบบให้เขาเก่งให้เขาดีแล้วเขาปลอดภัยด้วย
ครับหลวงพ่ออ่าฮะทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเมตตาและยังอวิชชาเข้ามาผสมอย่างที่หลวงพ่อว่าพอมาผสมกันเนี่ยแล้วถ้ามันก็
มันต้องเมตตาสัมปยุตด้วยปัญญาไง
โอ้โห
เขาต้องมีตัวสัมปยุตด้วยปัญญา
ครับหลวงพ่อ
เมตตาต้องสัมปยุตด้วยปัญญา
ครับครับ
ปัญญาต้องมาคอยเคลียร์ว่าเมตตาตัวนี้
ครับ
ถูกหรือผิดคุณหรือโทษ
อ่าฮะครับ
ไม่งั้นเป็นตายเลยเหมือนอย่างไอ้นี่ก็ได้นะแค่เอาปลาไปให้เขากินน่ะ
ครับ
แต่ไม่รู้ให้เขาเลี้ยงปลายังไงตกปลายังไง เหยื่อให้ปลายังไงไม่รู้เรื่องเลยจ้องจะกินแต่ปลา
ครับหลวงพ่อ
เพราะมันมีคนให้ปลาซะจน เลี้ยงปลาไม่เป็น
แล้วต่อไปมันจะกลายเป็นวัฒนธรรมขึ้นมาล่ะหลวงพ่อ
ไอเนี่ยนะจะพูดก็พูดนะ
อ่าฮะ
รัฐบาลพวกประชานิยม ประชารัฐ แต่มาว่าเยียวยาแจกตะพึดตะพือเนี่ย
อ่าฮะ <laughs>
เมตตาประชาชน อวิชชา
ครับหลวงพ่อ
ทำไมไม่ฝึกให้เขาทำอะไรต่ออะไรมันได้บ้าง
ครับ
ไม่ใช่ว่าให้ฟรีๆไปหมดทุกเรื่อง
ครับอืม
แต่บางเรื่องน่ะใช่ เขาขับขันเขายังตั้งตัวอะไรยังไม่ได้ จ่ายไปก่อน
ครับหลวงพ่อ
แต่อย่าจ่ายหลายเที่ยว จ่ายเที่ยวแรกดูที่เขากระตือรือร้นไหม
ครับ
เขาไปฝนฝายอะไรไหมถ้าเขารอนกอยู่ในรัง
ครับหลวงพ่อ
ไอ้อย่างนี้ไม่ได้
อืม เพราะว่าอย่างที่อันนี้หลวงพ่อเปิดประเด็นเอง <laughs> เปิดประเด็นเองนะหลวงพ่อเพราะว่าอย่างเมื่อปีแรกไอ้ที่เขาแจกกันนะหลวงพ่อ
ใช่แจก
โห ตะพัดตะพือแย่งกันโอ้โห
ไอ้ตู้อะไรนะตู้ปันสุกอะไรนะ
ครับหลวงพ่อ
ล่อกันปั่นเลย
โอ้โห
ผลที่สุดไอ้คนมาเอาก็เอาไปหมด
ครับ
ไอ้คนไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
ครับหลวงพ่อ
เพราะนั้นมันจะต้องมีปัญญาว่าคนนี้เอาเท่าไหร่
อืม
คนนั้นเอาได้เท่าไหร่
ครับหลวงพ่อ
มันต้องมีช่อง แต่ละคนละคนไม่ใช่ใส่แล้วก็หยิบเอาหยิบเอาหยิบเอา มันต้องมี limit บ้าง
ครับหลวงพ่ออย่างที่หลวงพ่อบอกว่าต้องมีข้อแม้ถูกไหมครับ
ข้อแม้บ้าง
ครับหลวงพ่อครับ ถ้าผมกลัวอย่างนี้ครับหลวงพ่อว่าต่อไปเห็นไหมอย่างที่ว่าวันนี้รัฐบาลแจกแจกแจกมันกลายเป็นวัฒนธรรมไปเลยครับหลวงพ่อ
ก็เนี่ยต่อไปเป็นง่อยนะเนี่ย หากินไม่เป็นนะง่อย
<laughs>
ไปทำให้เขาเป็นง่อย
ครับหลวงพ่อเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นลักษณะแบบ เป็นบล็อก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 อย่างนี้เหมือนกับสิ่งที่วันนี้เนี่ยใครก็ไม่รู้สรรเสริญกับหลวงปู่หลวงพ่อคนนั้นคนนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยกลับกลายว่าสิ่งอย่างนี้ เป็นบล็อกที่ถูกต้อง หลวงพ่อ
แย่เลยอย่างนี้แย่เลย เขาตัวเขามาเป็นอะไรมา แล้วก็จะมาโอบมาอุ้มมากอดกัน
ครับหลวงพ่อ
มันไม่ได้เอางี้นะ
ครับหลวงพ่อ
อาตมาว่าไอ้ตอนเนี้ยมันมีเรื่องที่น่าคิดอยู่เรื่องหนึ่งว่า
ครับ ครับ
คุณแจกเนี่ย
อือหือ
สมมติว่าใครมาหิวมาเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ถามว่าอาตมาให้ข้าวไหม ให้กินไหมให้กิน
กิน
แต่ถ้าอิ่มแล้วมันนอนเลยอ่ะ
จบนะหลวงพ่อ
เที่ยวที่สองไม่ได้แล้ว
ครับหลวงพ่อ
เราให้เขากินอิ่มแล้วก็เขามีแรงเขาก็ไปนู่นไปนี่ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันพอจะคุ้มค่าข้าว
ครับ ครับ
พุทธเจ้าบอกจงทำงานให้คุ้มกับอาหารที่ทานเข้าไป
ครับ
จงทำงานให้คุ้มกับอาหารที่กินเข้าไป
ครับ
ไม่ใช่กินแล้วไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง แต่มาที่นี่ไม่ได้เลย
ครับหลวงพ่อ
คุณกินได้เกิน3 วันนี้ต้องไล่แล้ว
ครับ
นอนกินนั่งกินนอนกินนั่งกิน3 วันไป แต่ถ้ากินแล้วทำอยู่ได้
อืม ครับหลวงพ่อ
เลี้ยงดูให้ดี
อืม ครับ
มีรายได้เพิ่มให้หาของนู่นของนี่ให้กินให้ใช้
ครับ อืมอืม
เสื้อผ้าอะไรเขาบริจาคมาก็ให้
ครับ
มันมีคนพูดอยู่เรื่องหนึ่งนะ
ครับหลวงพ่อ
คือเราไปบิณฑบาตมาเนี่ย บางอย่างเราไม่ใช้อ่ะ
ครับ
น้ำมันพืชอย่างเงี้ย เกลือน้ำปลาอย่างเงี้ย
<laughs> ครับหลวงพ่อ
พระอาตมาจะไปจิ้มไปทอดไปผัดอะไรนะ มันมีคนพูดอยู่เรื่องหนึ่งนะ
ครับหลวงพ่อ
คือเราไปบิณฑบาตมาเนี่ย บางอย่างเราไม่ใช้อ่ะ
ครับ
น้ำมันพืชอย่างเงี้ย เกลือน้ำปลาอย่างเงี้ย
<laughs> ครับหลวงพ่อ
พระอาตมาจะไปจิ้มไปทอดไปผัดอะไรนะ เราก็
<laughs>
คิด ด้วยปัญญาว่าเอ๊ะ
ครับหลวงพ่อ อือฮึ
แล้วมันมีทุกวันนะไม่บิณฑบาตฝนตกก็ไปไม่ได้
ครับหลวงพ่อ
อะไรอะไรบางวันมันแย่
ครับ
ก็อด เราก็เอาของที่เราไม่ฉันเนี่ย ไปขายถูกๆให้ชาวบ้านรอบๆวัดนี่
โอสาธุดีฮะ
แล้วก็เอาเงินก้อนนี้
ครับ
เข้าโรงครัว
อืม
ไว้ว่าเวลาวันไหนพระบิณฑบาตไม่ได้
ครับ
ก็ให้ซื้อนู่นซื้อนี่มาแกงมาทำ
ครับ
ใช่ไหม ถ้าไปบอกว่าเอ้าก็ใส่บาตรมาแล้ว แล้วก็เก็บจนมันหมดอายุ นี่คืออวิชชาตัวร้ายเหมือนกัน
อืม ครับ
มองดูไม่ได้เป็นอวิชชาแบบไปเบียดเบียนหรือไปทำอะไร
ครับหลวงพ่อ
แต่ว่า คุณปล่อยให้ของหมดอายุนี่ถามว่า มันแย่ไหม
อ่าฮะ
แย่
แยกมากอ่ะฮะ
มากๆ เพราะว่าควรจะกินจะใช้ได้
ครับหลวงพ่อ
หมดอายุแล้วมันกินไม่ได้
ครับ
คุณก็มาแปรรูปไป ขายไปเป็นเงินบางทีเราก็ต้องเอาของมาเนี่ย มันบางเครื่องดื่มเนี่ยแต่มาไม่ค่อยดื่ม
ครับ
ก็ให้เขาไปขายแต่หน้าร้านมีเครื่องดื่ม
อืม ครับ
แล้ววันไหนเนี่ย เรา อยากทานสปอนเซอร์
อ่าฮะ
เราก็
<laughs>
วันนั้นฝากไอ้นั่นไว้กี่ขวด
ครับ
ฝากลิโพกระทิงแดงอะไรไว้กี่ขวด
ครับ
ไปขอสปอนเซอร์มาเท่ากันเพราะราคามันใกล้เคียงกัน
ครับ
เราก็ได้ฉันไอ้สิ่งที่เราฉันแต่วัน ถ้าเราไม่ได้ฉันน่ะ
ครับหลวงพ่อ
แล้วเราก็เก็บมันไว้งั้นแหละ
<laughs>
มันก็หมดอายุ
อืม
เสียเปล่าเลยนี่เมตตาวิชา
ครับ
มันไปเชื่อโยมไปทำตามโยมหรือว่าสงสารโยมเมตตาโยมโยมแกงมาสัก แหม ขออภัย เข็มปึ๊ดเลย
<laughs>
ไอ้พระอาจารย์ ฉันไปแล้วตายแย่เลย
ครับหลวงพ่อ
แล้วโยมทำมาซะมันเยิ้มเลย ฉันไปก็ไขมันขึ้น โอ้เพราะนั้นจะไปตามใจโยมไม่โยมสบายใจ
ครับหลวงพ่อ
ก็ว่าเมตตาโยมให้โยมสบายใจ
ครับหลวงพ่อ
แต่ตัวเองพัง พังเลยไส้กระเพาะพัง
<laughs> ครับหลวงพ่อ
สุขภาพพัง
ครับ
บางอย่างมันไม่ได้ ถ้าเราไม่ทานนะ
ครับหลวงพ่อ
เราก็ไปให้คนนู้นคนนี้ แบ่งปันไป
ครับ
หรือว่าไม่แย่ที่สุดหัวปลามันเหลือ แมวมันกินเนี่ย
ครับ
เราก็เอาไปให้มัน
อื
ไอ้ความเมตตาของพระศิวลีเนี่ย
ม อืม
ก็บอกว่าสุดยอด
ครับ
มา2 วันอาตมาเจอคนบอกท่านนี่ทำตัวเหมือนพระศิวลีเลย อะไรให้ ไอ้นู่นไอ้นี่บางทีไปเจอบิณฑบาต เห็นมันมีเป็น พวกปลาอะไรที่เขาทิ้งแกะ
ครับหลวงพ่ออ่าฮะ
นั่นนะ มันยังพอให้ปลาให้แมวกินได้
ครับ
แล้วก็ให้เด็กเก็บมา
อืม
แล้วก็มาให้มันกิน อย่างเงี้ย มันดีกว่าไปทิ้งแต่เปล่าๆแล้วเราก็ใช้เด็กไปเก็บมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไร
จริงๆครับหลวงพ่อ ครับ
เด็กก็เก็บมาแล้วก็ไปให้มันกิน
อืม
เมตตาแบบชนิดมีปัญญาเนี่ยไม่ใช่ว่า มีตังค์เท่าไหร่ซื้อให้มันกินหมด
อ่า
เขาเรียกอะไรปิ้งปลาประชดแมวป่ะ มันไม่ใช่แต่ว่าเมตตาแมวเนี่ย
<laughs> ครับหลวงพ่อ
แต่ตังค์เองอะไม่ค่อยมีหรอก
อืม
บางคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะ เลี้ยงจนตัวเองเดือดร้อนอะ
ใช่ครับผมเลยนะ
หมดตัวเลย แล้วอย่างที่มันไม่สบายอะ
<laughs> อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้ ค่ารักษาแมวหมานี่นะแพงกว่ารักษาคนนี่
อื ม
แพงกว่า
แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยแพง
บางคนนี่รักษาต้อง30,000นะหมา แล้วตัวเองจนน่ะ
<laughs> ครับหลวงพ่อ
บางทีมันก็ต้องปลงต้องอุเบกขามันมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาด้วย
ครับ
ไม่ใช้บางทีไม่ได้หรอกตาย
ครับ
จนตายเลย
อืม ใช่หลวงพ่อ
แล้วไปเอาขอไป มีนะ
ครับ
ไปกู้เงินก็มารักษาหมาเนี่ย
อืม มีฮะมี
แล้วไป เสียค่าดอก แต่นี่ไปกู้หนี้นอกระบบรักษาหมาเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เมตตาวิชา 100% เลย
<laughs> แล้วอย่างนี้ใครจะกล้าที่จะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหลวงพ่อใครจะกล้าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
เอาละ มันก็ต้องดูว่าเราไม่เดือดร้อน
ครับหลวงพ่อนั่นแหละ
มันไม่ให้เราเป็นชาวนาแล้วไปอุ้มงูเห่า
ครับหลวงพ่อ อืมครับ
มันก็กัดเอาแต่มันได้หลายมุมนะว่า
ครับ ครับ
แม้แต่เราเลี้ยงเขาเนี่ย เราก็ต้องดูฐานะของเรา
ครับหลวงพ่อ
บางคนเนี่ยเลี้ยงไม่มันเกินกำลัง
จริงครับหลวงพ่อ
แล้วผลที่สุดนะซวยไหม
ครับ
พอแม่น่ะไปปล่อยไปทิ้งอ่ะ
เนี่ย
แล้วมันอดก็อดปุ๊บเลยอิ่มก็อิ่มไปทุกวัน
ครับหลวงพ่อ
เหลือเลยพอมาถึง
อืม
เจ้าของบ้านไม่อยู่ไปไหนก็ไม่รู้ แล้วมันอดตายคาบ้านก็มีนะ
โอ้ย
เหม็นหึงเลย
ครับหลวงพ่อ
อันนี้เป็นเมตตาที่
เห็นแล้วเศร้า
ไม่ดูประมาณตน
ครับหลวงพ่อ
มันต้องมีประมาณ
เนี่ย หลวงพ่อครับอย่างที่หลวงพ่อว่าอย่างเรื่องของเมตตาอวิชชาอย่างนี้เนี่ยถ้าเข้ามาสู่ในตัวของในวัดอย่างเงี้ยหลวงพ่อ เอาละหลวงพ่อครับสำหรับในมหาภาคเนี่ยก็ถือว่ามีการตรวจสอบ เขาอาจจะมองไม่เห็น เขาอาจจะโหมันไกลไปไม่อยากจะมองอะไร แต่
มันมีเคสหนึ่งมาเร็วๆเนี่ย
ถ้า
หมามะเร็งอ่ะ
เอาแล้ว
แล้ว คนรับเลี้ยงหมามะเร็งอ่ะ
<laughs>
เขาบอกแหมเงินเยอะ เดือนหนึ่งได้หลายตังค์เป็นล้านๆบางทีคนที่ทำไปกับเขาอ่ะ
ใช่ไหมหลวงพ่อ ครับ ครับ
เห็นเขาเมตตาเห็นเขาสงสารเราก็อยากจะสงสารเมตตาตามเขาบ้าง
ครับหลวงพ่อ
ก็เอาเงินอัดเข้าไปให้เขาไป แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาอัดบัญชีเขาไปไหน
อืม
ไปใช้ส่วนตัวหรือว่าเดี๋ยวนี้ขอไป
อืม
บางคนทำเป็นเมตตาเลี้ยงหมานะ
ครับหลวงพ่อ
แต่แท้ๆแล้วลึกๆหมาเลี้ยงคน
โอ้จริงครับหลวงพ่อ
หมาเลี้ยงคน
อ๋อฮะ
ทำใหญ่โต
อ๋อฮะสาธุเถอะหลวงพ่อ
ทำ
<laughs> สาธุเถอะหลวงพ่อเดี๋ยวนี้เนี่ย บริจาคหมากับแมวขึ้นห้างแล้วนะหลวงพ่อ
มีกองตั้งทั่ว
<laughs> ครับหลวงพ่อ ปัจจัยอย่างต่ำคือ100 บาท อะไรเงี้ยเอาละครับก็ถือว่าไปส่วนนี้ก็เป็นส่วนดีนะฮะ เพราะว่าหนึ่ง เรากำลังพูดถึงความไม่รู้ครับหลวงพ่อ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย เรามีกันเยอะมีกันแยะสำหรับในความไม่รู้และเราก็ปล่อยให้ความไม่รู้เนี่ยจะปล่อยให้ไปอย่างนี้เหรอหลวงพ่อ
ใช่ไม่ได้แล้ว
อืม
ไม่ได้แล้ว
ครับ
ถ้าไม่สอนเรื่องชาวนาอุ้มงูเห่าแล้วมีชาวนาตายเพราะงูเห่าอีกเป็นร้อยนี่มัน ไม่ได้ มันต้องเอาไอ้คนตายคนนั้นเนี่ย
<laughs> ครับหลวงพ่อ
มาเป็นครูให้คนอื่นต่อไปให้รู้ว่าอย่าไปอุ้มมัน
อืม ครับ
ถ้าไปเอาอะไรมันใส่เอาผ้าคลุมอะไรมันก็ว่าไปแต่อย่าอุ้มมัน
ครับหลวงพ่อ อย่าอุ้มมัน ครับหลวงพ่ออีกประเด็นครับหลวงพ่อครับสำหรับเอาวันนี้เนี่ย สำหรับประชาชนหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้นะฮะเพราะว่าหนึ่งแล้วเนี่ยทางไม่ว่าจะเป็นทางรัฐก็ดีหรือทางวัดก็ดีเนี่ยไม่ได้ส่งหรือเอาสารความรู้ให้กับชาวบ้าน
เนี่ยปัญหาใหญ่
เนี่ยครับหลวงพ่อ ก็
งานเทศงานสอนของพระเนี่ย บางองค์ก็ทำบางองค์ก็ไม่ทำ
ครับหลวงพ่อ
แต่เดี๋ยวนี้เริ่มดีอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องงานศพ เมื่อก่อนจังหวัดนนท์เนี่ย
ฮะฮะ
มีวัดเดียว
ครับหลวงพ่อ
ที่ใครไปงานศพต้องได้ฟังเทศ เพราะหลวงพ่อเจ้าวาดวางนโยบายเลย
ครับ
ถ้าใครมาสวดศพเนี่ย ไม่ฟังเทศฟังธรรมไปตั้งศพวัดอื่น
โอ้
แล้วต้องหาพระเทศให้ได้หนึ่งกัดสวดจบเดียว สวดมากๆฟังไม่รู้เรื่องเลยสอนดิ
อ่าฮะ
วัดชลประทานเป็นวัดแรก
อ๋อครับ
แต่เดี๋ยวนี้เมืองนนท์นี่ถูกสั่งกำกับมาแล้วว่า งานศพทุกงานต้องมีเทศอย่างน้อยหนึ่งคืน
ครับหลวงพ่อ
คืนที่มีพระเทศสวดจบเดียว
ครับหลวงพ่อ
แม้แต่ ความที่เป็นอะไรนะ เมื่อก่อนนี้มันมีธรรมเนียมอะไรไม่รู้
ครับหลวงพ่อ
เวลาพระสวดเสร็จชาวบ้านสวดต่อ เขาเรียกสวดอะไรสังฆะโขกตาลปัตรกัน
อ่าอ่าฮะ อ๋อ
<laughs> เขาเรียกสวดอะไรแบบนู้นเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้แล้วมันน่ารำคาญ
จำอวด อ่าฮะ
ตอนหลังก็เขาให้เลิกแล้ว
อ๋อสู่คฤหัสถ์หลวงพ่อ
สวดเครือหัสใช่
ครับครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ก็ให้เลิกไปแล้ว
ครับ
ไม่มีใครทำเมื่อก่อนนี้ทำกันน่าเกลียด
ครับ
มันไม่เคารพธรรมเลย
ครับหลวงพ่อ
พูดถึงรายการนี้ก็อยากจะฝากว่าโยม ถ้าโยมจะนอนฟังเทศน์ฟังรายการก็ได้หรอก แต่อย่าคุยตอนที่ตั้งใจจะฟัง และถ้าเห็นใครเขาตั้งใจฟังก็อย่าไปคุยใกล้ๆเขา
อืมครับหลวงพ่อ
เมื่อไม่นานนี้
ครับหลวงพ่อ
อาตมาไปเทศมันคุยจ้าดูเลยงานศพ
อืม
คุยแล้วเราก็กัดฟันอึดทน พอทนไปได้ครึ่งมันยังไม่ยอมหยุด
ครับหลวงพ่อ
อามาก็เลยเอาเลย บอกโยม คนที่ไม่เคารพการฟังเทศฟังธรรมเนี่ย โอกาสที่จะมีใครเคารพ จะไม่มี
ครับหลวงพ่อ
ก็เลยเอาเรื่องอะไรรู้ไหม
อืม
เรื่องตอนที่พระพุทธเจ้า
ครับ
ท่านจะเสด็จเข้าไปพระวิหารเนี่ยแต่บังเอิญท่านลืมอะไรอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ ตามภาษาชาวบ้านก็เรียกว่ามัวไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น
ครับ
ตอนนี้เข้าไปในวิหารนี้ไปช้ากว่าเพื่อนเลย
ครับ
พระพุทธเจ้าไปช้าวันนั้นอาจจะไป ถ่ายไปอะไรก็แล้วแต่ พระก็เทศไปเลย
ครับหลวงพ่อ
คนก็ฟังพระก็ฟังกัน
อืม
ท่านก็แย้มประตูไป พอแย้มประตูไปเห็นเขานั่งฟังดี
ครับ
ท่านก็พับประตูปิด ไม่เข้า
ไม่เข้า
จนพระรูปนั้นเทศเสร็จ ก็เดินออกมา
ครับ
พอเดินออกมาก็เจอพระเจ้าตรงปากประตู วิหาร พระองค์มานานแล้วเลย โอ้ยมาตั้งแต่ท่านเริ่มเทศใหม่ๆ
ครับ
ยืนคอยเมื่อยขาแล้ว เอ้าทำไมพระองค์ไม่เสด็จเข้าไปเลยอ่ะ
ครับ
เราเคารพธรรมมาทุกภพทุกชาติเลย
อืม
ขณะใครที่สนใจฟังธรรมศึกษาธรรมเราจะไม่ทำลายบรรยากาศเราจะไม่เป็นตัวเสียบรรยากาศในที่นั้นๆ
โอ้โห โอ้สุดยอด
ก็มาก็เลยบอกโยม คนที่มาฟังเทศไม่เคารพธรรมคุยดังเนี่ย ชาติหน้าจะไม่มีลูกหลานเคารพ
อืม
และจะไม่มีคนเคารพ
อ่าฮะครับ
เพราะโยมยังไม่เคารพพระธรรมเลย
ครับ
พระพุทธเจ้าทำไมมีคนเคารพเยอะ
ครับ
เคารพท่านมากเป็นล้านล้านร้อยล้านพันล้านคนเนี่ย ก็เพราะท่านเคารพธรรม
ครับ
เงียบ
เงียบกริบ
เงียบกริบเลย
<laughs> เออเออ
เงียบกริบเลย โดนไม้นี้เขา
ครับหลวงพ่อ
เอามาเวลาไปเทศกับพระนักเทศเนี่ยนะ
ครับหลวงพ่อ
จะแนะเทคนิค
อืม
สะกดให้โยมฟังให้เงียบก่อน
ครับหลวงพ่อ
ถ้าเราเทศไปแล้วเขาไม่ฟังคุยกัน
ครับ
มันไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่
อืม
เนี่ยก็เราแต่เราก็ไม่ได้ว่าไปด่าไปว่านะ
ครับหลวงพ่อ
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบเห็นผลกระทบมากกว่า
<laughs>
ข่าวเห็นผล <laughs> เอออย่างนี้
กลัวแล้วเกินว่าชาติหน้ามีลูกหลานลูกหลานไม่เคารพ
<laughs> ครับหลวง
เป็นครูอาจารย์ลูกศิษย์ไม่เคารพ
ครับหลวงพ่อ
ไปบวชเป็นพระไม่มีคนเคารพ
ครับหลวงพ่อ
คนมันกลัวนะ
กลัวนะครับหลวงพ่ออ่าฮะ
กลัว มากๆ
ตอนนี้เนี่ยคือคนไทยเนี่ยกลัวเรื่องผลกระทบกลัวไม่มีตังค์ทำแล้วกลัวแล้วไม่มีตังค์ <laughs> กลัวแล้วว่าเดี๋ยวไปจ่ายนู่นจ่ายนี่แล้วกลัวไม่มีตังค์เนี่ย
มีภาษิตบทหนึ่ง
ส่วนเนี่ย ครับหลวงพ่อ
ปริวันทโกปริวันทนัง
ครับ
ผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ
อืม
เนี่ยใครไหว้เราก็มักจะ
ครับ
ไหว้ตอบ
<laughs> ตอบ
เห็นไหม
ครับ
พอทำอย่างนี้ปั๊บนะ
ครับ
นิ่ง
อืม
ไม่หยุดนะคุยไม่หยุด
ครับหลวงพ่อ
แล้วดังด้วยนะ
ครับหลวงพ่อ
ไม่ได้คุยเบาๆ
อืม
คุยซะดังลั่นเลย
ครับหลวงพ่อ
คนอย่างเงี้ยแล้วมาก็ทิ้งท้ายไปกัน เรียกวิญญาณเข้าร่างได้แล้ว แล้วพอเขาเงียบนะ
<laughs>
ตอนท้ายเราก็ต้องบอกขอโทษนะ
ครับ
ถ้าเผื่อกระเทือนใจ
อืม
แต่ขอโมทนาด้วยนะ
ครับ
ที่โยมก็นึกได้ ยังเคารพพระธรรมตอนท้าย
โอ้สาธุ <laughs> ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ยังคาเหลือไว้ในประเด็นในเรื่องคือเรื่องของฆาตกรรมแต่ผมเชื่อมั่นเลยครับว่าท่านผู้ชมเองก็พอที่จะทราบแล้วว่าสิ่งที่หลวงพ่อกำลังพูดกับท่านผู้ชมอยู่ขณะนี้กำลังสอนกับท่านผู้ชมอย่างนี้คือสิ่งที่เป็นฆาตกรรมคือฆ่าในสิ่งที่ดีๆนะฮะและดีนี่คือดีของแท้นะฮะแต่วันนี้เนี่ยเราไปยึดของปลอมนั่นหมายถึงว่าเป็นการฆาตกรรมสิ่งที่ดี
ใช่
อย่างที่หลวงพ่อได้กล่าวในวันนี้แม่ผม ขนาดยังไม่ได้ถามยังไม่ได้บอกหลวงพ่อแต่ผมรู้กับในสิ่งที่หลวงพ่อสอนเช่นเดียวกับท่านผู้ชมวันนี้กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับกราบนมัสการครับครับท่านผู้ชมครับแม่วันนี้เต็มอิ่มครับ
เจริญพรสวัสดี
เบิกบานครับวันนี้สำหรับในสิ่งที่ดีๆและเป็นของแท้ ของดั้งเดิมที่เราต้องยึดและดำเนินต่อไปครับสวัสดีครับ